เหมือนไหมครับผมไม่เห็นหน้าจอแต่ว่าต้องถามพี่ยุทธว่าเหมือนไหมครับ
อีกครั้งอีกครั้งตอบ ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า แล้วมันคืออะไร แล้วเจตนาของคนที่ปล่อยข่าวนี้มาเมื่อคืนเนี่ยในช่วงข้ามคืนเนี่ย
อืม อืม
โดยที่ผมเองเนี่ยถ้าเขามีการไปยื่นกับท่านนายกจริงเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วข่าวอันนี้มันยังเป็นความลับอยู่เลยเพราะยังไม่มีทีมท่านนายกออกมาเปิดเผยเนี่ย
อืม
นะครับแต่มีการส่งให้สื่อก่อนเนี่ยมันเจตนาคืออะไร นะฮะผมถึงบอกไงครับว่า
หรือฝั่งคุณสุชาติอาจจะไม่ได้ทำอาจจะมีมือที่สามปล่อยขึ้นมาเป็นไปได้ไหม
อันนี้ต้องให้คุณสุชาติยืนยัน
อืม
เพราะตัวผมไม่มีลายเซ็นอยู่ในเอกสารฉบับนี้แต่คุณสุชาติมีและผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ในเอกสารฉบับนี้ก็ต้องออกมาชี้แจง
อืม อ่า
เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับในการที่เอาชื่อคุณเนี่ยลายเซ็นคุณไปแอบอ้างแล้ว
อืม
ส่งถ้ามีการส่งเอกสารถึงนายกรัฐมนตรีจริงนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องซีเรียสนะครับแล้วแถมเนี่ยมีเป็นการก้าวก่ายเข้ามาในกิจการของพรรคการเมืองของรวมไทยสร้างชาติอีกว่า
อืม อืม
จะขอให้ใช้อำนาจนายกมาปลดรัฐมนตรีทั้งหมดเลยของพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืมอืม
รวมไปถึงคุณสุชาติที่เป็นรัฐมนตรีด้วย
อืม
อันนี้ผมว่ามันพิสดารผิดแปลกมากครับไม่รู้ว่าที่เขาทำออกมาแบบนี้เขาคิดดีหรือยังแต่อย่างที่ผมบอกไงครับผมไม่เซอร์ไพรส์ครับ
อืม
เพราะว่างานที่ผมทำอยู่เนี่ยผมรู้ว่าผมไป ถ้าภาษาชาวบ้านคือไปเหยียบตีนหลายคนนะครับ <coughs> ผมรู้ครับ
อืมอืม
เป็นปกติครับต้องโดนแบบนี้อยู่แล้วครับแล้วหลายเรื่องเนี่ยผมไม่ยอมหักครับผมไม่ยอมงอครับผมยอมหักดีกว่า
เออ อืม อืม อ่ะ
ผมยอมหักผมไม่ยอมงอดีกว่า
เมื่อวาน เข้าใจคือคุณเอกนัฏเคยพูดว่ามีถึงขนาดขู่ฆ่ารัฐมนตรีผมจำได้ในสภาถูกไหม
ก็อันนี้ผมเคยพูดในสภาว่ามีการลงขันกันไม่ถึงขั้นขู่ฆ่าแต่ว่าจะลงขันกันเพื่อที่จะปลดรัฐมนตรี
อืมอืม เออ อ๋ออ๋อ
นะครับแล้วผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากตั้งแต่ตึกถล่มหลายคนก็เห็นข้อเท็จจริงว่าพฤติกรรมของกลุ่มบริษัทที่ผมไปจัดการเนี่ยแม้กระทั่งเมื่อเช้านี้เองพี่ยุทธก็นำเสนอข่าว
อ่า อืม ครับ
นะครับล้อยางที่ผมไปจับเนี่ยของเถื่อนเนี่ยมูลค่าแค่ล็อตเดียวที่ผมไปเจอเนี่ย
อืม ครับ อ่า
นะฮะ 75,000 เส้นมูลค่าไม่ต่ำกว่า200 ล้านนะครับ
อืมอืม
แล้วไอ้เตา IF ที่ผมจะยกเลิกอะครับถ้ายกเลิกไปเสร็จเนี่ย
อืม
ประโยชน์ของเขาที่หายไปเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านครับ
อ่า เตา IF
ไม่แปลกเลยครับ
ที่จีนเขาเลิกใช้วิธีนี้แล้วเพราะมันไม่นิ่งเรื่องมาตรฐานแต่เมืองไทยยังใช้อยู่คุณเอกนัฏก็เลยมาสั่งให้ยกเลิกไปซะถูกไหม
ว่าจะอยู่เบื้องหลังขบวนการแบบนี้ ใช่ครับ ถูกต้องครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียกคณะกรรมการมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมให้มีการประชุมถี่ที่สุดมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับภายในเดือนเดียวประชุม3รอบรอบที่4เนี่ยคาดว่าจะมีมติในการยกเลิกเตา
อืม อืม อืม
IF ไปแล้วครับ
อืมอืม
ก็ปิดสวิตช์พวกเตา IF ที่บริษัทเหล็กผลิตเหล็กไม่ได้มาตรฐานทำอยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดนะครับประมาณเกิน
อืม อืมอืม
50% ด้วยครับและทำให้ธุรกิจเหล็กของคนไทยตายหมดครับ
อ่า อ่า
แต่ผลประโยชน์เขารวมกันเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านครับนี่แค่เหล็กนะครับผมจับกากอุตสาหกรรมด้วยผมจับล้อยางด้วยผมจับสายไฟด้วยผมจับหมดนะครับ
อ่า เอา
พวกทุนเทาทุนผิดกฎหมายสีดำสีเทาผมจับหมดนะครับแล้วผมไม่กลัวด้วยนะครับ
เข้าใจ เข้าใจเห็นความ เห็นความมุ่งมั่นตรงนี้คุณขิงผมเห็นความมุ่งมั่นอยู่เห็นข่าวเห็นความสำคัญ
ไม่ต้องมา ครับ มาใช้วิธีแบบนี้ผมไม่กลัวครับพี่ยุทธผมบอกเลยผมประกาศไปเลยผมไม่กลัวแล้วผมไม่หยุดจนกว่าจะสุดซอยผมไม่กลัวหรอกไม่ต้องมาใช้วิธีแบบนี้
ฮะ
มาปลุกปั่นด้วยเอาเอกสารปลอมๆแบบนี้แล้วมาบิดเบือนข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อะครับ
อืม เมื่อวานที่ใครติดต่อมาสสชุมพรติดต่อมาครบทั้ง3คนไหม
ทั้ง3คนครับครบครับ
มีคนอื่นอีกไหมที่ติดต่อมาเอาเท่าที่บอกได้
มีครับมีที่คุยกันก็ผมจำได้ว่ามีคุณวลีอีกนะครับ
คุณอะไรนะฮะ
คุณวลีราชบุรีก็คุยกันอยู่
ราชบุรีคุณกุลบดีถูกไหมคุณวลีนะ
ใช่ครับใช่ครับอย่างน้อยเนี่ยมี4คนละนะครับแล้วผมเข้าใจว่ามีหลายคนที่เช้านี้กำลังทยอยคือเมื่อคืนมันดึกมาก
อืม อืม
เดิมทีผมก็คุยกับคุณวิชัยคนเดียวแต่เขาบอกเขามั่นใจได้เลยตอบแทนเพื่อนเขาได้เลยเพราะ
อืม อืม
ชุมพรก็ไปไหนเขาก็ไปด้วยกันก็ผมไม่เคยมีเซ็นเอกสารแบบนี้แน่นอน
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยท่านสสลูกช้างท่านสสสันก็มีการแชร์
อืม
ลูกช้างลูกหมีด้วยท่านสสลูกหมีก็แชร์ข้อความของท่านสสวิชัย
เออ
นะครับแล้วก็มีหลายคนก็กำลังคุยกันอยู่
อ่า ครับ
นะครับแต่เขาก็งงๆเหมือนกันเขาก็หลายคนเขาก็กลัวครับว่าเอ๊ะมันจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างคดีหรือทำอะไรหรือไม่เขาก็ต้องระมัดระวังในการชี้แจงตอบเหมือนกันแต่ว่าหลายคนเนี่ยมันกระทบมากครับกลับไปถึงพื้นที่โดนด่าเลย
อืม อืม
หรือในเวลาที่ประเทศประสบกับปัญหาครับ
อืม
พี่ยุทธคุณไปมันใช่เวลาหรือมาทำแบบนี้
ครับ
ใช่เวลาเหรอครับเรามีปัญหากับการเจรจาเรื่องภาษี reciprocal tax
อืม
กับสหรัฐอเมริกาเรามีปัญหาเรื่องชายแดนกับเขมร
อืม ครับ
ในบ้านเรามี ประเด็นปัญหาอีกเยอะแยะมากมายท่าน รัฐมนตรีพีรพันธ์กำลัง
เรื่องทุนจีนทุนจีนทุนเทาเอาทุนจีนที่ดีๆก็ไม่ไปว่าเขา
จัดการเรื่อง ทุน พลังงานผมทุนเทา
อืม อืม
ผมปราบอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญ
อืม
นะครับกำลังวันนี้ยังไปเปิดตู้ที่ท่าเรือกรุงเทพเลยครับ
อืมอืม
ขยะอุตสาหกรรมลักลอบนำเข้าประเทศเนี่ยยังทำอยู่เลยครับ
เออ เออ
มันใช่เวลา มาทำกันแบบนี้เหรอครับแล้วมาตั้งมาด่ากันว่า
คุยกับคุณสุชาติไหมคุณ อืม
อันนี้มันคือมารยาททางการเมืองมันก็มีนะครับแต่อันนี้ผมว่ามันเกินมารยาทถ้าเป็นความจริงเนี่ย
อืม อืม
แล้วมาตั้งข้อหาว่าขาดความรู้ขาดความสามารถที่สำคัญที่สุดด่าว่าผมขาดจริยธรรม ผมขาดจริยธรรมตรงไหนครับ
เข้าใจเขาอาจจะเขาเขียนรวม
ซึ่งอันนี้ผมถึงบอกว่าถ้าจริงนะเขาเซ็นจริงนะใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่าอยากให้พรรคเนี่ยพิจารณารัฐมนตรีจากความรู้ความสามารถและจริยธรรมนะ
ๆอ่า อ่า
เอาผมรับคำท้าเลย
อืม
เอาไหมครับมาคุยกันดีเบตกันต่อหน้า
อืม
มาในรายการพิยุทธยังได้เลยครับมาแสดงวิสัยทัศน์กันไหมครับ
อืมอืมอืม อืม
ว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมระหว่างผมกับคุณสุชาติเนี่ยเอาแบบไหนเอา
อืม
ผมก็กล้าเอาแบบเปิดเผยครับให้มันชัดเจนให้มันโปร่งใสดีที่สุดไหมครับ
ไปทำไมไปคิดว่าเขาอยากเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเหรอคุณขิง
ผมไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ลายเซ็นเนี่ยเขาโผล่อยู่ลายเซ็นแรกเลย
อืม
แล้วก็มีข่าวออกมาเยอะแล้วเขาก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธถูกไหมครับ
อืม อืม
ผมโทรไปเขาก็ไม่รับสายนะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าคือมันเป็นผมคิดว่าเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของบุคคลที่มีลายเซ็นอยู่ในเอกสารฉบับนี้ต้องออกมาชี้แจงและยืนยันว่าตกลงเนี่ยได้เซ็นรับรองในข้อความที่เป็นแบบนี้และได้ส่งเอกสารฉบับนี้ถึงนายกรัฐมนตรีหรือไม่ในข้อเท็จจริงผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมทราบเท่าที่มีคนรายงานผมเท่าที่คนโทรมาเท่าที่คนประกาศ
อืม อืม อืมอืม ครับ
นะครับ
อืม
ผมว่าบุคคลเหล่านี้ต้องชี้แจงครับมีในนั้นยังมีอีกหลายคนนะครับ
อ่ะ อืม
ในนั้นยังมีหลายคนครับ คุณธนกรก็อยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่
ครับก็ต้องชี้แจงครับว่าคืออะไร มันคืออะไร
ผมเลยอย่างนี้คุณขิง
แล้วเซ็นอะไร
ฮะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพยายามจะตรวจสอบคุณสุชาติถามดูว่าคุณสุชาติทำหรือเปล่าเอกสารนี้เซ็นจริงไหมอะไรให้ความเป็นธรรมนะถูกไหม
ครับ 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 ถูกต้องครับให้ความเป็นธรรมครับก็ผมยังไม่ได้กล่าวหาผมตั้งข้อสงสัยผมคิดว่าเป็นก็เขามีสิทธิ์ในการชี้แจงครับแค่นั้นเองครับ
อ่า อ่า อืมอืม ตั้งแต่เมื่อคืนนี้พอเอกสารที่หลุดออกมาโทรหาคุณสุชาติไหม
ผมก่อนหน้านี้ผมโทรหาคุณสุชาติตั้งแต่มีข่าวก่อนหน้านี้แล้วครับ
อืม
ตั้งแต่มีข่าวทานข้าวแล้วก็มีสสหลายท่านออกมาปฏิเสธแล้ว
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณจิรวุฒิสิงโตทองท่านธนกรคุณสาตาอะไรออกมาปฏิเสธหมดเนี่ย
ใช่ ใช่
ผมก็พยายามโทรไปหาคุณสุชาติผมอยากรู้ว่าคือเกิดอะไรขึ้นเพราะเดิมทีปกติเราก็คุยกันได้
เออ อืม ครับ
นะครับปกติคุณสุชาติกับผมได้คุยกันตลอด
อืม
อยู่แล้วแต่ช่วงหลังเนี่ยมันพอมีข่าวมันอาจจะห่างเหินกันไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะต่างคนต่างยุ่ง
ฮะ อืม
แต่พอผมเห็นมีปัญหาปุ๊บเห็นมีข่าวปุ๊บผมรีบโทรไปแต่แกไม่รับสายผม
อืมอืม
อืม
ทีนี้
แกไม่รับสายผม
ผมเห็นตัวละครบางท่านน่าสนใจอย่างอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ยได้คุยกับท่านไหมคุณพิมพ์พัฒนาวิชัยกุลเนี่ย
ผมเห็นท่าน ผมยังไม่ได้คุยเพราะว่าผมคุยกับคุณลูกหมีคุยกับทางสสชุมพรเขาบอกเขาก็คุยกับทางพยายามติดต่อท่านพิมพ์พัฒนาอยู่ครับ
อืม ครับ เออ เอา
ใช่ครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนนะครับพี่ยุทธ
อืม อืม
พอแล้วก็กำลังโทรเช็คกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
บางคนก็คุยเสร็จก็ยังงงๆอยู่แต่ว่ายังไม่กล้าออกมาโพสต์หรือว่ากล้าอะไรมันเป็นธรรมดาเขากังวลนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ซีเรียสอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม อืม เกรงเกี่ยวกับเรื่องลายเซ็นมันจะเป็นอะไรยังไงมีผลหรือเปล่า
ถ้ามีการปลอมแปลงเอกสารแล้วไปส่งถึงระดับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังผมว่า
อืม
สุ่มเสี่ยงมากนะครับแต่อย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้มันพบข้อพิรุธในเอกสารหลายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ความย้อนแย้งในส่วนของเนื้อหากับบุคคลที่เซ็นเรื่องของลักษณะลายเซ็น
อืม อืม
ที่มันแปลกๆนะครับแล้วก็ไม่ตรงกับลายเซ็นที่ใช้ในเอกสารที่เป็นราชการ
เออ อืม อืม
นะครับหรือการที่ออกหลายคนออกมาปฏิเสธว่า
ครับ
ไม่เคยได้เซ็นรับรองในข้อความที่เป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
คือแค่นี้ผมว่ามันก็ผิดแล้วนะครับแค่นี้ก็ปลอมแล้วนะครับ
อืม ครับครับตอนนี้ถามตรงๆ
ครับ
ปัญหาในพรรคเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยคุณสุชาติก็ชัดเจนในท่าทีถูกไหม ที่เขาแสดงออกก่อนหน้า ขณะที่
ผมยังไม่คิดว่าเขา
มันเป็นยังไง
ผมยังไม่คิดว่าเขาชัด 100% นะครับ
ฮะ
ผมคิดว่าต้องให้โอกาสเขาในการชี้แจงในการพูดว่าหนึ่ง เซ็นแบบนี้จริงไหมต้องการปลดตัวเองออกจากรัฐมนตรีเพราะปัญหาจริงไหมครับ
อืม ไม่ผมหมายถึงท่าทีที่ ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรครวมไทยสร้างชาติ ถึงขนาดที่บอกว่าวันหนึ่งจะมีคนไปกับเขาเนี่ยมีเท่าไหร่ให้รอดูกันแล้วกันถูกไหม
ค่ะ
พี่ยุทธครับพี่คุณไบร์ทครับ
ท่าทีที่มีความเห็นต่างกันชัดเจนเนี่ยไม่ได้หมายถึงหนังสือนี้เพราะคุณสุชาติก็ยังไม่ได้ confirm ถูกไหม
ผม เข้าใจแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเอาจริงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม ฮะ
ไปถามคนในพรรคได้เลยในวงการได้เลยว่าผมเนี่ยใกล้ชิดกับสสทำงานใกล้ชิดกับสสในพรรคมาก
อืม อืม
ผมเนี่ยลงทุนผมยังเป็นสสในสภาอยู่นะครับรวมกับเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ ใช่
ทุกวันพุธที่มีประชุมสภาเนี่ย
อืม
ผมย้ายกระทรวงไปอยู่ที่สภาเลย
อืม
นะครับไปเซ็นเอกสารไปประชุมที่สภาเพื่อจะได้เจอกับสสของพรรค
อืม
แล้วทุกคนก็รู้ว่ามีการพูดคุยกันอยู่
อืม
ถ้าเป็นการพูดคุยกันในเรื่องการทำงานหรือเป็นการปรับจูนกันในเรื่องทิศทางของพรรค
อืม ครับ
ในการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ดีขึ้นเนี่ยเรายินดีรับฟังเลยยินดีแก้ไขเลยครับ
อืม
แต่บางเรื่องที่เป็นจุดยืนของพรรคเนี่ย เช่นมารวมตัวกัน ต่อรองแล้วก็เป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะครับหรือเป็นการให้
อืม
ต้องอ่อนข้อให้กับทุนเทาหรือทุนที่ทำอะไรผิดกฎหมายแบบนี้มันทำไม่ได้จริงๆครับ
อืม
ที่ผมถึงพูดนะครับว่าคนอย่างผมเนี่ยยอมหักไม่ยอมงอไง
ไม่มันมีใครมา
บางทีเราก็ทำไม่ได้
มันมีใครที่ส่งสัญญาณในพรรคคุณมาต่อรองคุณเรื่องที่คุณดำเนินการเหรอกับทุนเทาอ่ะ
มีครับ
อืม
อืม
มีครับมีคนในพรรคครับ
อืม
แล้วมีข่าวว่ามีการไปวิ่งกับคนในพรรคด้วยครับ แล้วมีข่าวว่าเที่ยวนี้ก็มีการลงขันกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะพอผมยกเลิกเตา IF หลายบริษัทวันนี้ไม่ใช่แค่ยกเลิกเตา IF สุ่มเสี่ยงที่จะถูกเพิกถอนใบอนุญาต
อืม
โรงงานถาวรไม่สามารถประกอบกิจการบางบริษัทเช่นซิงเกอร์หยวนเนี่ยที่เราได้ยินมาหลายคนบอกไปถึงไหนไปถึงไหนถูกตั้งข้อหาทั้งหมด
อืม อืม อืม
1,000 กับอีก 16 คดีครับ
อืมอืมอืม
ผมไม่ยอมครับบริษัทไอ้ TNT Waste Management ที่พูดในสภาวันก่อนเนี่ย
อืม
หลายคนคิดว่าละเลยปรากฏว่าปิดแล้วปิดอีกปิดแล้วปิดอีกแล้วก็ดำเนินคดีส่งให้
อืม
DSI ครับมีการฝากขังเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ผมก็ทำหนักจริงอะครับถ้าเขาจะไปซื้อเตาใหม่ลงทุนเตาใหม่ใช้เงินพันกว่าล้านมีทั้งหมด11บริษัท
อืม
คูณกันไปสิครับ
หมายถึงมีทุนเทาเนี่ยมาวิ่งเต้นล็อบบี้ผ่านสสพรรค
มาฆ่าผมไม่ง่ายกว่าแล้วครับ
ให้หยุดคุณขิงหรือไม่งั้นก็เอาคุณขิงออกไปอย่างนั้นเหรอ
ผมได้ข่าวมาว่าไอ้กระบวนการเหล่านี้มีการลงขันมาวิ่งเต้นกับคนภายในพรรคผมด้วย
อืม
แล้วก็เพราะเขารู้ว่าแทงจากข้างนอกเนี่ย มันไม่สำเร็จมันไม่เจ็บไง
อืม
เขารู้ว่าถ้าแทงจากข้างในเนี่ยคือเผาบ้านเนี่ย
อืม
นะครับเลื่อยคานจากข้างในเนี่ย
อืม
นะครับ มันแหมพวกนี้ทำตึกสตงถล่มมาแล้วครับ
อืมอืม
เขารู้ว่าเวลามันจะพังเนี่ยมันพังจากข้างใน
อืม
อืม
เขารู้ผมก็ต้องยอมรับเขารู้ว่าจุดอ่อนของผมอยู่ที่ไหน
อืม อืม
นะครับแล้วสสหลายคนในพรรคจริงๆผม รักมากผูกพันมากเราสู้กันมานะครับแค่ภาพแบบนี้ปรากฏมามันก็สะเทือนใจแต่ก็ดีที่หลายคนออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงและผมก็หวังว่ามันไม่เป็นความจริงเพราะผมก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่า
อืม ถามตรงๆอืม
มันจะสามารถผูกโยงไปถึงกระบวนการที่พยายามปลุกปั่นข่าวสร้างความแตกแยกสร้างปัญหาแต่จริงๆแล้วเจตนาก็คือพยายามที่จะฆ่าผมหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ฆ่าทางจริงก็ได้แต่ฆ่าทางการเมือง
อืม
หรือไม่
อืม
อันนี้ผมว่าก็เป็นสิ่งที่สังคมก็ต้อง พิจารณานะครับ
อืมอืม
ผ มทำทุกอย่างเนี่ยผมสื่อสารพูดคุยอย่างเปิดเผยครับ
อืมอืม
ทั้งหมดคนที่ตัดสินคือให้สังคมเป็นคนตัดสินครับ
ครับ ในพรรคเนี่ยฝั่งที่อยู่กับคุณสุชาติอันนี้ไม่ได้หมายถึงหนังสือนี้นะหนังสือนี้เดี๋ยวต้องรอ confirm ก่อน หมายถึงฝั่งที่เลือกที่คุณสุชาติไปไหนไปด้วยเนี่ยที่แกบอกมีอุดมการณ์เดียวกันกำลังดูอยู่เนี่ย กับฝั่งของเดิมเนี่ยก็หมายถึงคุณพีรพันธ์สาลีรัตน์วิภาคคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ย สัดส่วนมันเป็นยังไงเอาตรงๆตอนนี้
ผมไม่นับตัวเลขครับผมไม่ใช้วิธีมานับตัวเลขว่าเป็นฝั่งใครฝั่งใครนี่คือทำแบบนี้คือต้นตอของความแตกแยกในพรรคผมพูดกับสสผมทุกคน
อืม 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 อืม
ผมตำแหน่งผมเป็นเลขาธิการพรรคผมดูแลสสทั้งหมด 36 คน
อืม อืม
ถึงแม้บางคนเนี่ยนะฮะไปถามคนอย่างพี่เป้าท่านสสจิรวุฒิสิงห์โตทองสสชลบุรีซึ่งหลายคนมองว่าเป็นคนบุคคลที่ใกล้กับพี่เฮงนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
รายการลองโทรไปถามสิครับว่ารู้สึกยังไงกับเลขาขิง
อืม อืม
ผมตราบใดที่ผมเป็นเลขาพรรคตราบใดที่เป็นสสของพรรคตราบใดที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ย
อืม
ผมให้ความเป็นธรรมดูแลหมดทุกคนในใจผมไม่มีฝั่งไหนฝั่งใครไม่มีมุ้งในใจผมไม่มีครับ
อืม ครับ
ผมมี 36คนสำหรับผมรวมไทยสร้างชาติมี36คนเสมอครับ
ครับ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงคุณเอกนัฏหมายถึงในพรรคเนี่ย
ก็ผมอย่างนี้พี่ยุทธฮะคือผมก็ปัญหาการเมืองก็ต้องแก้ด้วยการเมือง
อืม
นะครับและนี่เป็นเรื่องภายในพรรค
อืม
นะครับผมก็ ยืนยันว่า ผมมั่นใจว่าเราสามารถจัดการได้แล้วก็ไม่กระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลด้วยเพราะยังไงเนี่ยทุกครั้งก็เห็นว่าเวลามีการโหวตมีการอะไรเนี่ยสสทุกคนให้ความร่วมมือหมดไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ภายในพรรคเนี่ยผมว่าก็ต้องมีการก็ต้องสื่อสารกันพูดคุยกันอาจจะต้องมากขึ้น
อืม
แล้วผมบอกแล้วว่าอะไรที่เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้พวกผมยินดีในฐานะผู้บริหารพรรคนะครับอะไรที่อย่างเช่นถ้าคนบอกว่าที่ผ่านมารู้สึกห่างเหินรู้สึกไม่มีส่วนร่วมรู้สึกอะไรเรายินดีพูดคุยปรับเปลี่ยนนะครับ
หัวหน้าพรรคเข้าถึงยากอย่างง้นอย่างนี้เพราะคุณพีรพันธ์ไม่ได้เป็นสสถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับท่านพีรพันธ์ไม่ได้เป็นสสครับ
ข้อครหาคือหัวหน้าพรรคเข้าถึงยากถึงเวลาก็เจอสื่อก็หลีกเลี่ยงไม่ไปชี้แจงข้อกล่าวหาปปชอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคุณเอกนัฏ
ก็ต้องผมว่าก็ต้องมีการปรับตัวกันนะครับแต่จริงๆอ่ะผมก็ถามสสเหล่านี้ว่า
อืม
พี่จะไปคุยกับพี่จะไปคุยกับหัวหน้ากับพี่ตุ๋ยทำไมพี่ก็คุยกับผมได้อยู่แล้ว
อืมอืม
มันก็เป็นหน้าที่ของเลขาพรรคไหมครับ
อืมอืม
แบบนี้ผมก็ รู้สึกว่าผมทำหน้าที่ไม่ดีนะเพราะว่า
อืม
มันเป็นหน้าที่ของผมเลขาพรรคในการที่ต้องปรับจูนเคลียร์ใจกับทุกคน
อืม
ผมก็ยินดียอมรับถ้าผมทำตรงนี้บกพร่องไป
อืม
ผมไม่ใช่คนดื้อนะครับถ้าเรื่องที่อยู่ในหลักการเนี่ยมันถูกต้องเนี่ยเรื่องแบบนี้ผมยินดีรับฟังเลยแล้วอยากให้ทำอะไรให้ดีขึ้นเนี่ยผมยินดีเลยครับ
อืม อืม อืมอืม
ยินดีเลยครับ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ จะไปตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย
ถูกต้องครับเพราะในที่สุดเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงเนี่ยข้อเท็จจริงเบื้องหลังเอกสารฉบับนี้คืออะไรและเจตนาของคนที่ปล่อยข่าวมาคืออะไรและในที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข่าวลือที่ปรากฏเนี่ยมันมาผสมลงกับสิ่งเหล่านี้พอดีเนี่ยมันเหมือนเป็นกระบวนการอยู่ที่จะสร้างภาพว่ามันมีความแตกแยกภายในพรรคเนี่ยเรื่องลึกหนาบางจริงๆแล้วเป็นยังไงส
อืม อืม อืม
สหลายคนยกเว้นท่านสุชาติเนี่ยจริงๆก็ยังคุยกับผมอยู่เลยนะครับท่านสสจิรวุฒิ สส ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะฮะที่ใกล้ชิดกับพี่ก็ยังโทรคุยกันอยู่คุยเล่นกันอยู่ด้วยซ้ำไม่มีอะไรอยู่ดีๆก็เอกสารฉบับนี้โผล่มาผมก็ช็อกสิครับ
อืม คุณพิชารัตน์ได้คุยไหมสสพิชารัตน์
เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยครับ
เพราะว่าก็เห็นไปปรากฏกับคุณสุชาติบ่อยครั้งเท่าที่ผมถามขึ้นมานะ
ไม่ได้คุย อ๋อครับก็
แต่ในรายชื่อเนี่ยหลายคนคุยกันเป็นประจำไม่น่าจะใช่เลยและหลายคนโทรมาปฏิเสธแล้วถูกไหม
<laughs> คนนี้ไม่ได้คุย ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
ไอ้ที่บอกก่อนหน้านี้ว่าจะให้เลือกเลยว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติต่อแล้วปรับครม.หรือ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้น คนส่วนใหญ่ในพรรคจะออกไปอยู่กับพรรคโอกาสใหม่โอกาสไทยโอกาสใหม่
โอกาสใหม่โอกาสใหม่ค่ะ
แล้วให้นายกพรรคเพื่อไทยดีดอารมณ์ไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้านเพราะโอกาสใหม่จะมีสัดส่วนสูงกว่า
ครับ
และเอาโอกาสใหม่รัฐบาลเคยได้ยินไหม
ครับ โอ้โหไปหลายช็อตจังเอาทีละช็อต ก่อนหน้ามีปรากฏภาพกินข้าวแล้วบอกว่าเป็นการคุยกันจะย้ายพรรค
ครับ
ช็อตนั้นเนี่ยสสที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือมีการไปปั่นจนตัวเลขเกินจริงอันที่สองคนที่อยู่ในภาพหลายคนเนี่ยที่ผมพูดชื่อมาก่อนหน้าท่านสสจิรวุฒิท่านสสธนกรสสสัตตาทุกคนเนี่ยออกมาปฏิเสธว่า
คุณธนกร อืม
ในการพูดคุยกันไม่ได้พูดถึงเรื่องการย้ายพรรคอันนี้เขาปฏิเสธชัดเจนยังยืนยันด้วยซ้ำว่าอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินั่นคือช็อตที่เรื่องของการย้ายพรรค
อืมอืม อืมอืม ครับ
นะครับส่วนเรื่องนี้ว่ามีการรวบรวมรวมตัวกันเซ็นชื่อเสนอชื่อต่อนายกเพื่อที่จะ
เออ
ขอปลดรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยด้วยเหตุเรื่องความรู้ความสามารถขาดจริยธรรมแบบนี้
อืม อืม
ตามข้อความในจดหมายเนี่ยจริงหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปแต่
อืม
มันมีความไม่จริงเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
<laughs> ผมก็คิดว่าไม่จริงจุดหนึ่งมันก็น่าจะแปลว่าที่เหลือมันก็ไม่น่าจะหมายถึงว่าภาพใหญ่มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะเพราะอย่างน้อย3ลายเซ็น4ลายเซ็นเผลอๆตอนนี้ไป5ไป6ก็ทยอยประกาศกันออกมามันก็ไม่ใช่แล้ว
เออ อืมอืม อืมอืม
มันก็ไม่ใช่แล้วแล้วเนื้อความก็ย้อนแย้งแล้วลายเซ็นที่มีอยู่หลายคนเขาก็ไม่ใช่นักโพสต์อะฮะ
คือ อืม
เขาไม่ได้ออกมาชี้แจงแบบด้วยการโพสต์เนี่ยแต่ลายเซ็นมันแปลกมันเป็นตัวอักษรย่อตัวเดียวเนี่ยมันคืออะไร
อืม อืมอืม ปัญหาตอนนี้คือถ้ามองในแง่เสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยคือพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีปัญหาแล้วแหละต้องปฏิเสธไม่ได้ถูกไหม
นะครับ
มากน้อย
ไม่ใช่ครับเราต้องแยกระหว่างปัญหาเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลกับปัญหาภายในพรรคนะครับ
อืม อืม
เรื่องในบ้านก็ให้จัดการกันในบ้านครับแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
เราก็มีกลไกของเราในบ้านครับ
อืม
เราก็มีกลไกที่จะรับฟังสสมีกลไกที่จะ กำหนดทิศทางของพรรคมีการประชุมร่วมกับสมาชิกพรรคมีการ
อืม อืม
ตัดสินใจโดยกรรมการบริหารพรรคเรามีกลไกในพรรคสำหรับการจัดการเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วครับ
อืม อืมอืมอ่ะ
ส่วนทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาล
อืม
แล้วข้อสังเกตหนึ่งนะครับพี่ยุทธดูดีๆสิครับ
ฮะ
เขาบอกผมว่าไม่มีความรู้ความสามารถไม่ขาดจริยธรรมให้ปลดรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาติทั้งหมดแต่เขาไม่ได้พูดถึงพรรคอื่นเลยนะครับเขาไม่ได้พูดถึงท่านนายกถึงรัฐมนตรีของเพื่อไทยหรือรัฐมนตรีภูมิใจไทยเขาไม่ได้มีข้อสงสัยตรงนั้นคืออันนี้
อ่า ครับ ใช่ใช่ ฮะ
มันก็เป็นปัญหาภายในจริงๆถูกไหมครับไม่ว่าจะจบลงยังไงมันก็ไม่กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม ใช่เพราะว่า
ถ้าเอกสารฉบับนี้จริงมันก็ไม่กระทบเขาไม่ได้ยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี
ต่อให้เขาแตกกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่ อืม
<laughs> ใช่ไหมครับ
ฮะ ต่อให้ไม่แตกกันยังไงหมายถึงว่าแตกกันจริงๆนะทั้งสองฝ่ายยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ไม่กระทบเสถียรภาพแน่ๆมันก็เป็นปัญหาภายในแล้วมันจะแก้ได้ไหมเนี่ยคุณเอกนัฏ
<laughs> ครับ ผม ถูกต้องครับถ้าเอกสารฉบับนี้จริงเขามีความรู้สึกแบบนี้จริงก็มากสุดก็เป็นปัญหาภายในที่ต้องไปจัดการแก้ไขกันครับ
อืม ครับครับ